สวัสดีฮะวันนี้เราอยู่ใน เกี่ยวกับ พ่อแม่พวกชาวไทย ไทยแลนด์อังกฤษช่างแม่งเลยครับวันนี้เราอยู่ วันที่3นะครับเดือน12หรือ EP 2นั่นเองของ Five Nights at Freddy's ครับจะเริ่มถ่ายกันดีกว่าปะ เฮ้ยอะไรวะ แป๊บเดียว โอ้โห ผมต้องหาเป็ดก่อนนะ เป็ดน้อยน่ารัก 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 คิดว่าจะช่วยให้กูดีขึ้นใช่ไหมเนี่ย ฮะ เห็นไหมพี่เป็ด ผมเห็นเป็ดไก่เฮ้ยเชี่ยตกใจ ข้ามามันจับเจ้า ไม่ได้แดกกูหรอก จับกูเหรอเฮ้ย ข้ามาไปจับเจ้าต่อยหน้าแหกเลย เที่ยงคืนไปแล้วเนี่ยแม่งยังแบตจังเท่าแบตลดไปตั้งเยอะอะไรวะ ห่วงเป็ดจังเดียวเลยฮะ ชืบไหนวะครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไปไหนแล้ววะ เป็ดน้อยน่ารัก เขาอยู่ครับ ตอนนี้ตีหนึ่ง แบตเหลือ70กูไม่รอดแน่ตีหนึ่ง น้ำแบบน้ำสิงห์บุรีครับ โอ้ อยู่ครบ คัพเค้ก น่ากลัวจังวะ อยู่ครบ อยู่ครบยกเว้นไอ้เป็ด ไอ้เป็ดใช้เดียวไว้วันเนี้ย หาไม่เจอเลยครับผม <coughs> กูมองตุ๊กตาจะไม่หล่อนทุกที่เลย กูละเพียตาม หุ่นยนต์ เดี๋ยวนะเฮ้ยหายกแก๊ง ชิบหายแล้ว โอ้ยเมื่อกี้ใจสั่นเลยครับมันเปิดหน้าจอมา ชุบ เป็ด เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหายทั้งแถบหรือว่าโอ้ยรอด เฮ้ยอยู่ไหนหมดเฮ้ยหายหมดเลยนี่หว่าเฮ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว มึงมองตาเป็นมันเลยนะ หมีอยู่ไหนหมีหมี หมี หมีหมีไอหมีหายตัวไปไหนวะ หายหมีตัวเดียวเลยไอหมีมันโหดด้วย ตึงตึงดึงตึงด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 ึงทำซาวให้ตัวเองไว้เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะนะไอ้นี่หมีเจอแล้วหมีแล้วเจอแล้วหมีแล้ว ให้เจอ หายที่ไม่หายทุกยกแก๊งเลยนี่นี่อยู่นี่เฮ้ย เป็ดตายอยู่นี่นี่ครบ แต่เหลือ40กูจะรอดไหมเนี่ย
วันนี้ตรงนี้เป็นคลิปเปิดเป็นคลิปที่เปิดมุมเข้าแม่งดูไม่ได้
เป็ด เฮ้ย
แม่งช่วงแรกของชีวิตเลยเปิดมุมเข้า
เฮ้ย ไปไหนหมดวะโอ้โห ให้หมดยกแกงเฮ้ยเฮ้ย ให้หมดยกแกง
เดี๋ยวเราชิป
มาคุยอะ หมีอ่ะ ตายอยู่นี่หมีอยู่ไหน เห็นหูหมี เห็นหูหมี เจาะ เจาะ เจาะเจาะ เจาะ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 โอ้เจาะเจาะเจาะ ไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆเลยวะ ว่าอุ้ยรอดไอ้เหี้ยรอดตอนนี้ใจสั่นมากอะ มากอะมากมากอะใจสั่นมากอะ แบบมันสั่นเอาง่ายๆเสียวเนี่ยมันเสียว อยู่ไหม เป็ดตายมีเฮ้ย โอ้ เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยโอ้ย โอ้ยใจสั่นหมดเลยเนี่ย ทำคนรักกันกันเกี่ยวจูเจิน เจียวหวานใจหวานเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเชี่ยตกโอ้ยตกใจ ตกใจ ตกใจเลยครับพี่น้องครับโอ้ย มันยังอยู่ ย่าแล้ว เออยังอยู่